เอาใจคอซีรีส์แบบเต็มอิ่มล่าสุด MONOMAX โมโนแม็ก สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังภาคไทยครบทุกเรื่องพร้อมส่งมอบทุกความบันเทิงหลากหลายสัญชาติหลากหลายรูปแบบด้วยการส่งซีรีส์วายไทยแนวโรแมนติก ดราม่าเรื่อง Love 9 Oh My Sunshine Night นำแสดงโดยสองหนุ่มคู่จิ้นระดับตำนานอย่าง โอม ธิติวัฒน์ ฤทธิ์ประเสริฐและฟลุ๊ค ณทัศน์ สิริพงษ์ธรมาลงจอให้แฟนซีรีส์ได้รับชม เรื่องราวของสองพี่น้องแห่งตระกูลครอบครัวธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ระดับต้นๆของประเทศเรน โนภูหลวง หนุ่มนิสิตปี 4 ซึ่งอัธยาศัยดีจนเป็นที่รักใครๆ ซึ่งแตกต่างกับน้องชายคิม โอมธิติวัฒน์ นิสิตปี 3 ผู้เงียบขรึมมีโลกส่วนตัวสูงมากด้วยความรักในเสียงดนตรีของเชลโลและมีความใฝ่ฝันแค่จะไปแสดงเชลโลบนเวทีเดียวกับศิลปินคนโปรดของตัวเอง โดยมีพายุ ปีเตอร์แพนทัดพล หนุ่มวัยเดียวกับเรนที่เป็นลูกชายของบัตเลอร์สันติ ลิปสุปตผู้ดูแลทุกอย่างในครอบครัวกันกุลกุลพายุเป็นเสมือนเพื่อนและบอดี้การ์ดดูแลพี่น้องทั้งสองคนเพราะทั้งสามคนเติบโตมาด้วยกันโลกของคิมต้องเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้พบกับซัน ฟลุกณทัศน์ที่เพิ่งย้ายมาเทียบโอนที่มหาวิทยาลัยนี้ตอนปี 3 ซันพุ่มองค์โลกในแง่ดีฝึกฝนการเล่นกีตาร์เพราะต้องการเข้าใกล้สิ่งที่เขารักซันโชคร้ายเกิดมามีเส้นเลือดแดงสองเส้นวิ่งเข้าหัวใจทำให้เกิดภาวะผิดปกติทางหัวใจซันพยายามเข้าชมรมดนตรีคลาสสิก ของมหาวิทยาลัยให้ได้แต่ก็พลาดจากการเข้านัดออดิชั่นแต่อวรรณสิงห์ ณัฐทิวนัทก็ช่วยให้ซันเข้าในวงจนได้เรื่องราวของโชคชะตาและความผูกพันระหว่างเพื่อนวัยนักศึกษาที่ยากจะลงตัวของคิมและซันที่เหมือนว่าความสัมพันธ์และความรู้สึกดีๆกำลังก่อตัวขึ้นจากความสนิทสนมกันในชมรมดนตรีและเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น แต่เมื่อมีสองหนุ่มจากชมรมฟันดาบสุดฮอตในมหาวิทยาลัยเข้ามาเกี่ยวพันกับทั้งคิมและซันยิ่งทำให้เกิดความวุ่นวาย เรื่องราวสุดป่วนนี้จะจบลงอย่างไรติดตามชมบทสรุปความสัมพันธ์ของพวกเขาใน Love 9 Oh My Sunshine Night